สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่อง Nunny Spuishy วันนี้นะคะเจนจะมาอ่านการ์ตูนในแอปที่มีชื่อว่า List Comic ซึ่งเพื่อนๆเมื่อดูแล้วจะไม่เห็นภาพนะคะ เพราะว่าแอป List Comic หรืออันนิยายการ์ตูนนะคะ เขาจะมีลิขสิทธิ์ไม่แบบไม่ให้เรา ไม่ให้เราเอิ่มไม่ให้เราไม่เห็นรูปนะคะ ถ้าเห็นเป็นมืดมืดดำดำๆหรือว่ายังไงก็ฟังเนื้อเรื่องฟังนิยายอย่างเดียวก็ได้นะคะ โอเควันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง เออส่วนมากตอนที่เจนอ่านเจนจะอ่านเรื่องเส้นทางทะเส้นทางซุปตา แต่วันนี้เจนจะมาอ่านนิทานเอ้ยอ่านนิยายใน Riz Comic ที่มีชื่อเรื่องว่า สวย สวม รอย สวย สวมรอย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วนั้นไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่สวยสวมรอยและสวยสวมรอยแล้วนะคะโอ๊ยไม่เอาแล้วเรื่องนี้แบบ ล็อกเยอะมาก ล็อกเพ เดี๋ยวเรามาหาการ์ตูนอื่นกันนะคะ ขออภัยด้วยนะคะแบบ ถ้าแบบชื่อเรื่องไม่ตรงกับเนื้อเรื่องไม่ตรงกับชื่อเรื่อง เออ กดกดทั้งหมดเลย อืมนี่เหรอทั้งหมด ลองล่าสุดดูนะ ล่าสุดมันจะน้อยขนาดนี้ ไม่อยากอ่านเลย เอารักลงหลอกนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาอ่านแนวแบบนี้นะคะ ในเอ่อ Riz Comic การ์ตูนที่ชื่อว่า รักลวงหลอก เดี๋ยวเก็บเข้าฉันก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านตอนแรกที่เขาจะบอกว่า into ตอนที่หนึ่งที่มีชื่อว่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีชื่อเรื่องว่าอะไร มันอยู่ที่ โอ้ยช้า ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลมฮึฮึฮึฉันเอา ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่พัดลมฮึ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 แล้วใบพัดกลมๆกระบาดนิ้วตีนฮึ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  อ่ะ ตอนแรกที่มีว่า into in ว่าโชคไม่เข้าข้าง โอเค ความจริงในเมืองที่เราอาศัย มีผู้ชายใส่หน้ากากกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ กลางวัน พวกเขาเหมือนผู้ชายทั่วไป มีรอยยิ้มที่อบอุ่น แฝงกายท่ามกลางชีวิตที่แสนวุ่นวาย พวกเขาตั้งใจทำงาน หรือเรียนหนังสือ แต่ทั้งหมดนี่ล้วนเป็นภาพลวงตา เมื่อรัตติกาลมาเยือน พวกเขาจะกลับไปยังโลกของตัวเอง ฉีกหน้ากากที่น่าอึดอัดทิ้ง ระเบิดตัวตนที่ถูกสะกดไว้เนิ่นนาน พวกเขาชอบผู้ชายและได้แต่เก็บซ่อนไว้ในคืนมืด มีคนกลุ่มหนึ่งในพวกเขากลัวคำครหาในสังคม จึงเลือกแต่งงานกับหญิงสาวที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ผู้หญิงกลายเป็นเครื่องมือปกปิดตัวตนของพวกเขา เราเรียกคนพวกนี้ว่ากระต่ายล่องหน ฉันคือภรรยาของกระต่ายล่องหน หรือเรียกกันว่าภรรยาร่วม จากไม่ข้องเกี่ยวกัน จนตกหลุมรักพลางมอบทั้งกายใจ ผมคิดถึงคุณ เพียงเพราะเขาทำให้ฉันมีความสุข เขารูปหล่อมีดวงตาที่ลุ่มลุ่มลึกน่าหลงใหล เพียงเพียงเพื่อรอยยิ้มของฉัน เขาไม่เสียดายเงินล้าน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เขาใช้เวลาครั้งปี ครึ่งปี เพื่อตามหาสร้อยคอที่งดงามที่สุดของเจ้าหญิงแกลดเพื่อฉัน ฉันจึงกลายเป็นเจ้าหญิงเพียงองค์เดียวบนโลกใบนี้ ส่วนเขาคือคิงของฉัน ดีใจที่สุดที่มีคุณอยู่ สายตาที่เขามองฉัน เต็มไปด้วยยิ้มที่อบอุ่น ทำให้นึกถึงลมในเดือนเมษาฤดูกาลที่เราพบกัน เขาคอยปกป้องฉัน เหมือนฉันเป็นเป็นแก้วเจียระไนที่เปราะบางเบาบาง แตกหักได้ทุกเมื่อ วันนี้อากาศเย็นแล้ว เขาเป็นภาพวิวที่สวยงาม เปล่งประกายดึงดูดทุกสายตาและส่องสว่างใจของฉัน เขาเป็นผู้ชายมั่นคงไม่เคยหวั่นไหวไปกับการยั่วยุผู้หญิงยั่วยุจากหญิงอื่น ประธานเซียว คุณจำฉันไม่ได้หรอคะ ถึงจะไม่ใช่ดาราอินเทอร์เน็ต แต่ก็พอมีชื่อเสียงนะ ฉันอยากแสดงหนังอินเตอร์ฟอร์มยักษ์ที่ประธานเสี่ยวลงทุนนะคะ ขอแค่คุณรับปาก คุณอยาก คุณอยากยังไงก็ได้หมดค่ะ ขอโทษนะ ผมออกมาสองนาทีแล้ว ยื่นไม่กลับ ขืนไม่กลับเข้าไปเดี๋ยวภรรยาผมจะเป็นห่วง ฉันเป็นเพียงผู้หญิงเพียงคนเดียวของเขา สายตาของเขามองแต่ฉันเท่านั้น ฉันรักผู้ชายคนนี้ เชื่อทุกเรื่องที่เขาพูด ถึงแม้จะไม่สบายใจที่เขาเป็นกระต่ายล่องหน ฉันบอกตัวเองนับครั้งไม่ถ้วนว่าเขารักฉันมากเหมือนที่ฉันรักเขา แต่ความจริงกลับเหมือนกระจกที่แตกร้าว แตกละเอียดไม่เหลือชิ้นดี พี่บอกว่ารักผมคนเดียวไม่ใช่หรอ ฟังฉันพูดก่อน ฉันแต่งงานแค่เพื่อหยุดข่าวลือเท่านั้น ฉันรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น แต่กลับไม่มีทางเขาถึงโลกของเขาเลย ฉันอยากหนีพ้นเกมหลอกลวงนี่ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่านี่อาจเป็นแค่การเข้าใจผิด เธอปรากฏตัวขึ้นตอนนี้ ถ้าเขารักเธอจริง เขาจะทำให้เธอ เขาจะทำให้ลูกเธอตายได้ยังไง ร่วมมือกับฉันไหมล่ะ คิดเหมือนกันเลย แล้วเราควรจะทำยังไง ก่อนอื่นลูกของเขาเป็นหายนะ ต้องกำจัดทิ้งซะ ที่รัก มาดื่มน้ำหน่อย ปวดท้อง นั่นน่ะสิ ลูกก็ไม่มีแล้ว เรายังจะเพ้อเจ้ออะไรอีก นั่นสิ ยังลังเลอะไรอยู่ล่ะ มานี่มา ฉันจะช่วยเธอเอง ในที่สุดฉันก็มาที่นี่จนได้ เพื่อให้หลุดพ้นจากผู้ชายที่ฉันรักที่สุด เพราะเขาใจฉันบอบบอบช้ำไปหมด ขอต้อนรับสู่แดนลงทัณฑ์กระต่าย ตัดสินใจได้แล้วสินะ ช่วยฉันหย่าด้วย รับทราบขอรับ ต่อจากนี้การลงทันไล่ล่ากระต่ายจะเริ่มนะคะ นั่นล่ะ นี่เป็นจุดจบของเกมลวงฉากหนึ่ง หรือเป็นจุดจบ หรือเป็นจุดจุดเริ่มต้นของเกมลวงฉากไหม เดี๋ยวเราจบไปแล้วนะคะ ถ้าอยากฟังเอ่มตอนสองนะคะ ก็ไป ก็ดูตรงใหม่นะคะเหนื่อยละ ฉันเอานิ้วตีนไปแย่พัดลมเฮ้อเออเฮ้อ